ลองนึกดูสิครับว่านครสวรรค์บ่อถ้ำกี่กิโล นะ 50-60 โลนะครับ
อืม
บางครั้งเขามีโอกาสได้มานอนบ้านคืนเดียวเขายังพากันมา พู่กันจะบ่นตลอด คิดถึงพ่อกับแม่คิดถึงพ่อกับแม่เอาเดี๋ยวพากันมาแล้ว บางทีไม่มีโอกาสอยู่เลย มีโอกาสมานอนบ้าน จังหวัดกำแพงนี่คืนเดียว แต่เขาก็พยายามมา
ขี่มอไซค์กันมา
ครับผม
คืนเดียวขี่มอไซค์มานี่
ใช่ใช่บ่อยด้วย แทบจะมาทุกศุกร์เลย ถ้าเขาไม่ว่าติดภารกิจอะไรช่วงเย็นๆน่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นคนแถวๆนี้จะเห็นกันเป็นนิจสินเลย
อืม
ขี่มอไซค์มาบางทีมีโอกาสมานอน2 คืนบ้าง คืนเดียวบ้าง เขาก็ยังมาด้วยความที่ว่า
อยากเจอพ่อแม่
เราผูกพันกันใช่ใช่
เลี้ยงเด็กสองคนนี้เลี้ยงน้องมากี่ปีแล้วน้องพู่กันเนี่ย
สองสองสาม
กี่ปีแล้วที่เขา
3 ปี
คบกันพ่อ
2-3 ปีเข้า3ปีแล้วครับ
2-3 ปี สม่ำเสมอ
ครับผม
อ่อนน้อมถ่อมตนนิสัยน่ารักสม่ำเสมอ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เมื่อวานหนูถามเขาในไลฟ์บอกว่าถ้าพี่ให้ของแมงปอเยอะกว่าวันนี้พู่กันโอเคไหมผมโอเคครับเพราะถ้าเขาได้ก็เท่ากับผมได้ไปด้วยผมดีใจที่เขามีความสุข
ครับ
พ่อเป็นคำพูดที่ผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมันมาจากความรู้สึกจริงๆอ่ะหนูแบบยังประทับใจเลย สามีหนูยังชมเลยบอกว่า เด็กผู้ชายคนเนี้ย แบบรักด้วยความซื่อสัตย์อ่ะ รักแบบซื่อๆของเขาอ่ะ
ครับใช่ใช่เขาเป็นเด็กดีมากดีมากเลย
ใช่
ผมถึงได้ มอบความรัก